ถ้าเพิ่นมามาเอาหรือว่ามาขออะไรนี่นี่ ค่าสินสอดเจ้านี่นะ
นานเฮานะ
ถ้าถ้าแบบว่าเพิ่นเสนอให้สักสักร้อยล้านนี่คำบาทหนึ่งงัวสองโตนี่ เอาบ่
สุดท้ายพอได้กินแต่ข้างเดียว
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ของบ่าวศิลัดหมู่สุขุสุคนนั่นแหละอ่ะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดคือเก่าทุกคนเลยอ่ะก็คือมื้อนี้ทุกคนก็บ่าวศิลัดก็มีโอกาสเนาะหรือว่ามีเวลาหั้นแหละมาหาทางสาวพงเพิ่นนั่นแหละอ่าสาวฝรั่งน้อยหั้นแหละทุกคนเลย <laughs> คือถ้าเอาฉายาให้เพิ่นเนาะเพราะหน้าเพิ่นก็อ่าคล้ายฝรั่งหั้นแหละว่าซั่นซะ อ่ะมื้อนี้ก็มาในนามแบบว่าอ่ามีข่าวดีเนาะเรื่องหนึ่งอ่าก็คือแบบว่าเพิ่นนี่แบบว่าเสนอมาแบบว่าอยากอ่าปิดใจทุกคนเลยก็บ่ฮู้ว่าปิดใจกับหนุ่มทางใดหรือว่าปิดใจเพราะด้วยเหตุหยังทุกคนเนาะทางเราก็ยังบ่ทราบรายละเอียดหั้นแหละก็มีแต่ว่าทางเรานี่ก็สิเข้าไปอบรมแล้วก็ไปถามเพิ่นในอ่าเมื่อเพิ่นบอกว่าอยากปิดใจแล้วทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวเป็นจั่งใดเราก็เข้าไปติดตามชมกันเลย
โดยสบายดีเด้
โดยสบายด
โดยสบายดี
อ
ี
อืมสบายดี
<laughs>
<laughs> มาพ้อกันอีกแล้วทุกคนเลย
โดยมาพ้อกันรอบที่สองเนาะมื้อนี้
อืม ถือว่างามขึ้นกว่าเก่าเนาะ หรือว่าเป็นนำอ่านำลุคบ่หรือว่าแนวใด
มื้อนี้คือแต่งตัวงามเป็นพิเศษแท้ไปไสมาน้องหละมื้อนี้
อืม
ไปวัด
อืมเข้าวัดทำบุญเป็นสาวโสดบ่พอทุกคนเลย
จะได้ใส่บาตรบ่
แม่น บ่ได้แม่นวันศีลแต่ว่าใส่บาตรร้อยวันให้หั้นนะ
อ๋อ
เออ อืมๆๆโดยโดยโดยหากก็มาแต่ใส่บาตรกินข้าวเช้าแล้ว
ยัง
เอ้า
แต่ละมื้อน่ะกินอยู่บ่ข้าวเช้าเอาตรงๆ
เรากินข้าวคาบเดียวแล้วแล้ว
หาเด้
อื
กินกินตอนใดเวลากินข้าวคาบเดียว
ม
กินตอนแลง
อ่ะกินข้าวมื้อละคาบพี่น้องเอ้ย
สุพอจังว่า
เพิ่นย้านบ่งามเนาะย้านหุ่นบ่เพรียวเด้ซะผู้สาวย้านอ้วน
อืม รักษาหุ่นบ่อยากบ่บ่กินหรือว่าแนวใด
บ่อยาก
หรือว่ากินแนวอื่นแทนบ่
กินแนวอื่นแทน
อืมเป็น
กินประเภทพวก พวกแบบเผอ หมี่อิหยัง
อืมๆๆๆแต่ว่าบ่ได้กินแบบเป็ดข้าวเป็นหยังนี่เนาะเป็นกินเส้นกินเส้นแทน
แม่น
หรือว่ากินขนมหยังก็แล้วไปแม่นบ่
แม่น
อืมแล้วหมดแล้วบ่เวียกงานมื้อนี้
แล้วเบิดแล้ว
แล้วหมดแล้วเนาะอืม <laughs> แล้วเป็นจั่งใดทุกมื้อนี้มีแล้วคนของใจเดี๋ยวนี้นะ
มีแล้ว
โอ
เอ้าคือ้ว่าแล้วเนี่ยบาดนี้มาสร้างว่าแท้
เนาะ
ตายโลดบัดนี้ เอฟ ซี บ่าวลาวอ่าผู้สาวว่ามีแล้วคนของใจว่าซั่นสิเป็นหนุ่มทางใดเด้เนาะบาดนี่
หนุ่มทางเมกา
โอ
หนุ่มทางเมกาปาดโตหนุ่มเมืองนอกคือมาแรงแท้บาดนี่มาแฮงแซงหนุ่มไทยไปเลยบ่
้ <laughs> น่าจะแม่นเบิ่งนี่
โอ้โธ่หนุ่มเมกามาแฮงพี่น้องเอ้ยกันแนวนี้
อืมแต่หนุ่มอเมริกานี่เพิ่นเป็นคนอเมริกาเลยบ่หรือว่าแนวใด
เป็นคนลาวหรือคนไทย
เป็นคนลาว
เป็นคน
อ๋อ
แต่ไปอยู่เมกา
ลาว โอ
โดยโดยคนลาวอยู่ในอเม้ริกาพี่น้องเอ้ยปาดโธ่เนาะสายแนนเพิ่นคือสิอยู่ไกลแท้บาดนี่เว้าไปฮอดสายแนนเลยไดเนาะ
แต่ก็แม่นใช่แน่นอีหลีบ่จักเนาะคิดว่าเป็นจั่งใดสำหรับเจ้าคนนี้แม่นใช่แน่นสำหรับเจ้าอยู่บ่
ก็บ่รู้คุยกันไปเบิ่ง
อืม
ถ้าแม่นแล้วก็แม่น
อืมรู้จักกันจักมื้อแล้วกับลาวนะ
อ๋อ
ก็หาก็รู้จัก
อืมรู้จัก
หากะฮู้
แม่น
หากะฮู้แล้วก็ให้เป็นคนของใจเลยเนาะบ่เอ้ยบ่ธรรมดาเด้อสหนุ่มคนนี้ต้องมีหยังพิเศษแน่ๆเลยเขาต้องมีหยังพิเศษในตัวเขาแน่ๆเลยแบบหากะคุยกันนี่ให้เป็นคนของใจเลยหั้นนะอ่ะแบบเขาต้องมีหยังแบบว่าเอาชนะใจสาวลาวคนนี้แน่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นมีบ่ที่เพิ่นเอาชนะใจเจ้าตอนนี้นะ
มี
มีซั่น
อืมน่านเนาะ
แบบดิ้นบ่หลุดเลยว่าจักหั้นนะเนาะ
<laughs> น่าจะแม่นน่าจะแม่นเบิ่งนี่
อืม เอฟ ซี บ่าวลาวบ่เนาะหรือจั่งใด
อืม
เอฟ ซี ทางใดก็บ่รู้
<laughs> อืม
เอฟ ซี บ่าวลาวบ่หรือ เอฟ ซี บ่าวลาวสิสมหวังบ่หรือว่าสิอกหักผิดหวังไปตามๆกันบาดนี้อ่าถ้าลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ แต่ว่ายังบ่ได้ทันแบบพร้อมที่จะเปิดเผยบ่หรือว่าแนวใดนี่
ยังบ่ได้พร้อมเปิดเผยแต่ว่าแต่ว่าปิดใจแล้ว
สิปิดใจเลยบ่นี่
แม่น
โอ้ปิดใจเลยทุกคนเลย
ปิดคลิปปิดใจเลย อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายเนาะ
แม่น
อืมเป็นจั่งใดคือคือคือสำหรับตัวเจ้านี่อ่ามีความเชื่อใจมั่นใจในตัวเพิ่นนี่หลายปานใดคือว่าปิดใจเลยนี่
ก็หลาย
หลายแม่นบ่
แม่น
อืม
เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ให้เจ้าเจ้าคือว่าปิดใจไวแท้นี่
บ่เว้าออกกล้องเด้อ
อืมเป็นการส่วนตัวอีกโอ
แม่น
เราบ่กล้าเว้า
้ เราบ่กล้าเว้าทุกคน
อ่า
อืมได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วบ่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วมักเลยบ่หรือว่าแนวใด
ผ่านวิดีโอคอล ก็มักอยู่เพิ่นก็
โอ้ คอหากันเลย
โอ้ดูดี
ดูดี
จงใส่ตรงสเปคเพิ่นเนาะ
อืม
ตรงสเปคสาวพงแหละพี่น้องเอ้ยสาวพงสุรสคราวนี้แหละสิพงให้หนุ่มเมกาเต็มที่เลย
<laughs> เราเอาฉายาให้แล้วบัดนี้
เทใส่หลายๆแล้วมันสิได้แซ่บได้นัว
อืม
เทใจหั่นนะ
โดยโดย
เนาะ
<coughs>
เทใจเจ้า
อายุหลายปานใดเพิ่นน่ะ
ประมาณสี่สิบ สี่สิบปลายนี่แหละ
ประมาณสี่สิบบ่ ได้เอานี่ได้ถามเลาแล้วบ่
ประมาณสี่สิบปลาย
ได้ถามบ่ได้
ได้ถามอายุเลาแล้วบ่
บ่
เรื่องอายุ
บ่ได้ถามแต่ว่าเบิ่งคนก็ประมาณนั้นแหละ
บ่ได้ถาม เบิ่งคน เออ เบิ่ง เบิ่งจากรูปร่างหน้าตาแม่นบ่ ก็เลยกะเอาว่าเพิ่นน่าจะอายุประมาณนี้แม่นบ่
แม่น แม่น
บ่คิดว่าเพิ่นสิอยู่หม้องห้าสิบบ่น้องล่ะ
แต่ยัง
บ่
บ่
บ่คิดว่าถ้าว่าคนที่เจ้ายอมปิดใจนี่เป็นเพิ่นอายุห้าสิบอีหลีเดะ
ห้าสิบก็บ่ได้ว่าหยัง
มักได้แม่นบ่
ก็ได้
ได้เนาะ อืมพอเห็นเจ้าคิดว่าเพิ่นน่าจะอายุประมาณสี่สิบหั้นนะ
ได้
อืม
อือ
ห้าสิบก็ได้แม่นบ่
เมื่อก่อนเอื้อยก็คิดคือเจ้าเพิ่นห้าสิบสองปีน้องหลาย
นี่ ห้าสิบสองปีบัดนี้
เอาเลย
อายุบ่ตรงกับที่เพิ่นคิดบัดนี้
คิดว่าประมาณสี่สิบห้าสี่สิบหก
แต่เพิ่นเพิ่นยังหน้าเพิ่นยังหนุ่มบ่หรือว่าแนวใด
บ่อืม
แม่น
อ๋อ ก็เลยคิดว่าเพิ่นจะอายุวัยนี้เนาะ อืม พอรู้แล้วห้าสิบสองนี่รับได้คือเก่าบ่
ได้
ได้เนาะ
บ่ได้เกี่ยวหยังกับอายุ
โอ้ เกี่ยวกับหยังซะ
อืม
เกี่ยวกับการ การเว้าการจา
การเว้าการจาเนาะ อ
โดยื
ม แสดงว่ามักคนนะ ในคำเว้าหรือว่ามักอยู่มักด้วยใจเนาะ
แม่น
โดย
อืม
คุยกันเข้าใจกันก็โอเคได้เนาะเนาะอืม
โดยโดยโดย ก็ถือว่าเป็น เป็นเจ้าเนาะที่แบบว่าออกมาเปิดใจนี่ก็บ่ขี้มือเนาะ อ่า ก็ยอมปิดใจกับหนุ่มแล้วทุกคนเลย โอ้ หนุ่มคนนั้นคือโชคดีแท้เนาะ <laughs> ถือว่าผู้โชคดีแหละ อ่า ที่ทางที่สาวลาวเรานี่ยอมปิดใจให้ไวทุกคนเลย อืม
เพิ่นก็ได้คุยนำพ่อแม่ของน้องอยู่บ่
อืม ได้เว้า ได้คุยกับแม่
อืม โดยโดยโดย
จำอยู่นี้
จนได้เว้าได้คุยกับแม่เลย จนได้เว้าได้คุยกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแหละอะจักส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ยแบบเป็นเข้าถึงผู้ใหญ่เลยหั้นนะ
เนาะ
คือทางพ่อแม่ก็โอเคอยู่บ่น้องล่ะ
โอเค
เพิ่นพร้อมเนาะพ่อแม่ก็
แม่น
พ่อแม่ก็ได้เห็นแล้วว่าอันรูปร่างหน้าตาเพิ่นเป็นแนวใด
เห็น
อืม ถ้าว่าให้เอานี่คือเอาได้เนาะ ถ้าเพิ่นมาเอาอีหลีนี่
ได้
ได้
<laughs> เรา เราต้องถามให้ชัดเจนเนาะ ได้ก็คือได้ บ่ได้ก็คือว่าบ่ได้แหล้วเนาะ อืม ถ้าเพิ่นมา มาเอาหรือว่ามาขออีหลีนี่นี่ ค่าสินสอดเจ้านี่นะ
บ่รู้
นาน
บ่รู้
บาด
เนาะ
จี้เขาเลยเด้อบาด
ต้องถามแม่ แม่เว้าเท่าใดก็คือเท่านั้น
เอาให้แม่ตัดสินใจเนาะ
แม่น
ให้แม่เป็นผู้ตัดสินใจว่าซั่นถามพ่อกับแม่ เอาคันเป็นอันนี้คันเป็นแอดมินเด้อหรือว่าเป็นบ่าวลาวนี่โหบ่ได้ได้เนาะ
แนวใด
เราก็ต้องคุยกันก่อนได้กับผู้สาวอ่ะ
แม่น
เจ้าสิเอาแพงหลายก็บ่ได้ได้เจ้าน้อยแม่จะเอิ้นมา ร้อยล้านสองร้อยล้านนี่เฮ็ดได้ได้สบายนี่
บ่รู้เดะ
แน่ สิบ่สิบ่บอกแม่บ่ซะลดๆลงอีกแหน่อีกแหน่เจ้าก็อย่าโพดหลาย
คันเขามักเรา เราก็หาให้มันได้หั้นแหละ
โอ
โอ้โธ่
้ ต้องใช้ตัวนี้เลยทุกคนเลย สิหลายหรือสิน้อยก็แล้วแต่ ถ้ามักก็คือหามาให้ได้เนาะ
แม่น
อืม
ชัดเจนพี่น้องเอ้ยคันแนวนี้
อือ ๆ
อืม ก็แม่นความน้องแน่เนาะคันว่าเขามักเขาฮักเฮาอะนะ
ถ้า ถ้าแบบว่าเพิ่นเสนอให้จัก สักร้อยล้านนี่ ค้ำบาทหนึ่งงัวสองตัวนี่ เอาบ่
บ่รู้ถามแม่
<laughs>
<laughs> หาแม่อีกแล้ว
เรื่องค่าดองบ่
อืม
บ่เกี่ยวกับเรา แม่เว้าเท่าใดก็คือเท่านั้น
โอ้ อ่า โอเค โอเค เอ้า ถ้าว่าเพิ่นอยากรู้หยังก็มีแต่ไปถามทางพ่อทางแม่เนาะ อืม เรานี่ก็มีแต่ว่าลมกันซื่อซื่อเนาะ มักรักกันแล้วคือมักโลดเนาะ เออ ถ้าว่าเพิ่นอยากได้เป็นลูกเป็นเมียอยากมาขอก็อยากรู้ค่าสินสอดหยังก็ให้ถามพ่อกับแม่เนาะ
แม่น
อืม <coughs> แต่ว่าทางแม่เพิ่นก็ยังบ่ได้เอ่ยปากบอกทางหนุ่มผู้นั้นบ่
<laughs> เราก็ลมกันเอากันมันก็บ่ได้
เพิ่น เพิ่นก็ยังบ่ได้ถามบ่
บ่
โอ้
หากะลมกันคุยกันง่ายๆซะบ่ทันได้ บ่ทันฮอดทิศเด้นี่เนาะ มันพอทิศเนาะ
บ่ฮอด
หาก็สองมื้อ
สอง <laughs>
หากะลมกันสองมื้อ ป๊าดเจอมาคือไวกะดอกกะเดี้ยแท้นี่
อวดไว
จวดจ้าดแท้ อืมนี่ผู้สาวนี่ ยังบ่ได้ตั้งโตตั้งหลักเลยบ่นี่หรือจั่งใด ผู้บ่าวคือมาจวดมาไวแท้เนาะบาด <laughs>
แต่ในใจตอนนี้เห็นแล้วก็คือมักเลาอีหลีแม่นบ่ หรือว่าบ่ได้ปิดใจให้ความหวังเลาซื่อซื่อติ
ก็ บ่ได้ให้ความหวัง ก็ ก็คันเลาจริงจังนำก็ ก็พร้อม
ก็พร้อม
โอ้เจ้าก็ร้อยเนาะ
อือ เราก็ร้อย
โอ
คันเลาร้อยเราก็ร้อย
้ อ๋อ โอเค โอเค เพิ่นได้บอกอยู่บ่ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาซะ
สิ้นปีนี้
สิ้นปีก็บ่กี่เดือนเดะเนาะ
โอ้ยจักหน่อยเขาก็มาแล้วปีใหม่นี่เด้
น่ะ
ปีใหม่สากลน่ะนะ
เออ สิ้นปีเนาะ <laughs> อืม
แม่น ช่วงแล้วเพิ่นสิมาได้หั้นนะบางทีเพิ่นพักช่วงเด้
แม่นแม่นแม่น
เมืองนอกสิมาลาวช่วงนั้นล่ะ ช่วงปีใหม่ คริสต์มาสของเขา ปีใหม่สากลเด้ปีใหม่เขาก็คือช่วงเทศกาล
แม่นแหล้วเนาะ
อ่า เดือนหนึ่งเดือนสองหั้นล่ะ คันปีใหม่ลาวเราก็พู้นแหละสงกรานต์หั้นนะ เตรียมตัวแล้วจะว่ามีข่าวดีบ่จักซะช่วงนั้น
ว่าแต่มา มาเยี่ยมมายามพร้อมกับแห่รถมาเลยบ่แรงแล้วเนาะ
แม่นบ่แห่ก็แบบ
อืม
เขามาหมั้นมาหมายไว้นี่ก็ฮ้วย เนาะยันปิดอยู่ซอยแถวนี้ข้อยว่า
<laughs>
เนาะสาวผง
<laughs> บ่รู้
เอ้อบ่ฮู้ ปิดซอยสลองเลยเนาะ
โดย
อืมหนุ่มเมืองนอกมามันอ่าผู้สาวต้องปิดซอยใส่รถแหล้ว
จัดงานยิ่งใหญ่ยิ่งโตมโหฬารแหล้วเนาะ หนุ่มเมืองนอกมาทั้งที จั่งใดเพิ่นสิเอาเจ้าไปอยู่นำบ่หรือว่าแนวใด อนาคตข้างหน้า
ยังบ่รู้
ยังบ่ได้คุยกันซ้ำ
บ่รู้
บ่ฮู้แต่ว่าข้อยการันตีเลยจะเตรียมตัวไว้โลดจะต้องได้ไปอยู่อเมริกานำลาว
<laughs> มีคนการันตีให้แล้วบัดนี้
คิดว่านะหรือว่าเราสิมาอยู่ลาวบ่
เราก็บ่รู้คือกัน
อ๋อยังบ่ฮู้เข้าใจอยู่อ่าทางน้องก็ยังบ่ฮู้ดอกเพราะว่าเราก็คุยกันได้สองมื้อพี่น้องเอ้ย
สองมื้อเนาะ
จักสิเว้ากันได้ส่ำใดนะภายในเวลาสองมื้อหั้นนะเนาะบางทีว่าทางนั้นก็ยากเวียกทางนี้ก็อ่ายากเวียกแนวนี้ก็เวลาคุยกันน่ะฮอดบ่ชั่วโมงสองชั่วโมงสาวผง
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
ประมาณซาวหรือสามสิบ
สาวสามสิบนาทีก็ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ภาระไผมันเนาะ
แม่น
อ่าอันนี้อาจจะคุยกันแบบอ่าแบบว่าผู้ใหญ่คุยกันเนาะเว้าแล้วก็คือจบเข้าใจกันแล้วหั้นนะคือบ่เว้าน้อยๆแยะๆนะบ่เว้าไล่แม่นบ่
ใหญ่
แม่น
ผู้ใหญ่ลมกันเนาะ ลม
สรุปนี่ เอฟ ซี ทางใดนี่ทางสาวหลาน้อยบ่หนุ่มอะนะที่มาปิดใจน้องนะหรือบ่าวศิลัดหนุ่มเมืองนอกนะ
คนที่เจ้ายอมปิดใจนำนี่ เอฟ ซี ทางใด
เอฟ ซี ทางใด
ทางสาวหล้าน้อย
อ๋อทางสาวหลาน้อย
สาวน้อยเพิ่นก็ย่างพู้นเนาะ เพิ่นมาแต่ไส ทางสาวหล้าน้อยแม่นบ่สาวน้อยเป็นคนติดต่อให้
เอฟซีทางสาวหลาน้อย
แม่น
อืม
คิดว่า เอฟ ซี บ่าวลาวว่าเพิ่นโอ้ยบ่ได้บ่ได้ซะ
<laughs>
อกหักไปอีกแล้วอืม
อืม ว่าแต่ของบ่าวลาวและของบ่าวศรีรัตน์นี่ก็คือกันแหล้วนี่
พี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้แบบกล้าๆกลัวๆหล่อๆถอยๆอยู่
อืม
เอฟ ซี บ่าวลาวนะ
เนาะ ก็เลยบ่ได้แม่นบ่บัดนี้
เลยบ่ได้
<laughs>
เจอหนุ่มใหญ่อเมริกาเฮาแบบว่าเขาเรียกว่าอ่าหนุ่มใหญ่ไฟแรงนะพี่น้องเอ้ยแซงไปเบิดเลยแซงทางโค้งกัน <laughs> ทางโค้งทางตรงแซงเบิดเจอคนคนจริงหั่นนะคนจริงคนร้อยอ่าบ้านนี้ก็สิขึ้นอยู่กับผู้สาวแหล้วว่าสิร้อยกับเพิ่นส่ำใดหั่นนะเนาะแต่ว่าหนุ่มใหญ่คนนี้อ่าเพิ่นเป็นพ่อฮ้างหรือพ่อหม้ายขออนุญาตถามเด้ออ่าทางผู้สาว
เราบ่รู้บ่ได้ถาม
บ่รู้อีกแล้ว <laughs>
บ่ฮู้อีก เอาแล้วบาดนี้
ถ้าว่าเพิ่น
เจ้าคือบ่ถามซะ
อา ถ้าเพิ่นเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายเดะซะ
แม่นพ้องพ่อหม้ายก็รับได้
รับได้
อื
เออเอาโอเคตัวนี้นะรับได้หั่นน่ะแต่ถ้าว่าเขายังมีครอบครัวอยู่เด้ซะ
ม
มีครอบครัวเราก็ เราก็ย้านเขาผิดกันเนาะ เราก็ขอถอยออกเอง
<laughs>
อืม
อือ
ขอถอยแล้วว่ะ
โดยโดย
แม่นแหล้วเนาะ ถ้าเรารู้เนาะ
แม่น
เออ ถ้ารู้ก็ต้องถอย
บ่มีมือที่สาม
เอ
<laughs> บ่อยากเป็นมือที่สามของไผ
อ
โอ้แต่เจ้าบ่ได้ถามเขาบ่
นั่นแหละ
บ่ได้ถามเรื่องว่าเคยมีครอบครัวหรือเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายบ่ได้ถาม
โอ้บ่ถาม
อืม
อันนี้เด้อบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าแนะนำหรือว่าเว้าหยังเด้ออยากให้น้องนี่ถามเพิ่นนั่นนะเพราะว่าบางทีเพิ่นจริงใจกับเราเดะนั่นนะเพิ่นจริงใจไปแล้วบัดพอมันแบบว่ามันเข้าลึกๆแล้วมันลึกซึ้งน่ะเป็นหยังคือบ่เว้าบ่ถามอิหยังประมาณนี้หั้นนะเนาะ
โดย โดย
อยากให้ถามได้จักหน่อยจักหน่อยสิว่าเรานี่มาบอกมาสอนนั่นอ่าสาวลาวหรือว่าสาวโสดบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยก็คือแนะนำหั้นแหละแนะนำในทางที่ดี
โดยโดย
มันจั่งบ่มีปัญหาเกิดทีหลังเนาะ
แม่นแนะนำในสิ่งที่ว่า
อืม
บางทีน้องบ่รู้เราก็แนะนำแต่ไปอ่านเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่าคุณมีหน้าที่สัมภาษณ์คุณก็สัมภาษณ์ไปอะ
<laughs>
ไม่ต้องไปสอนเขา
แม่นว่าสอนเราแค่แนะนำเนาะ
เออ แม่น
เออ ทางที่เรา เราโสดเราเพิ่นบ่รู้ก็แนะนำให้
โดยโดยโดย
อืม แต่ก็หวังว่าจะบ่เป็นมือที่สามหรือมือที่สองของไผดอกเนาะ อ่า
โดย
โดย
คือเพิ่นนี่ก็น่าจะบ่เคยมีลูกมีเมียบ่จัก
อืม
<laughs>
เจ้าว่าหยังเกาะ
แบบยังบ่กล้าถามเพิ่นบ่น้องล่ะ
บ่กล้าถาม
อื
เออ
มอือๆๆ
น้องเป็นคนเกรงใจเนาะเอาง่ายๆซะเป็นคนบ่กล้านี่ก็เกรงใจแหน่
ต้องให้เพิ่นบอกเองบ่
แม่น
อืมโดยโดยโดยหลังจากเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นก็คือสิบอกเรื่องส่วนตัวของเพิ่นให้ฟังบัดนี้เนาะ
แม่น น่าสิบ่ออกแล้วบาดนี้เออไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปบ่าวลาวได้ต้องบอกโลดบาด
โดยโดย เอ้า ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ตกลงปลงใจเนาะ ปิดคลิป ปิดใจเลยแม่นบ่
โดย
ยุติการถ่ายเลย
โดย
อืม หยุดแจกหยุดหยังเลยแม่นบ่
แม่น
อืมๆๆมั่นใจ
เอาแหละหยุดเลยซะบ่
หึ
หยุดเลยเนาะบ่แจกเฟซแจก ไลน์ อีกแล้ว
บ่แจกแล้ว
บ่แจกเนาะ
อื มบ่แจกคุยเล่นคุยหัวนี่ก็บ่คุยเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันนี่ก็บ่คุย
บ่
บ่ ตัดเลยเหรอวะ บ่อยากมีปัญหาเนาะ
แม่น
เออ บางทีเราอาจจะคุยแบบเป็นพี่เป็นน้อง เพิ่นทางผู้นั้นคิดไปทางใหม่ทางไกลจะไปแฮ่งเนาะ ผิดกันอีก
แม่น
อืม อันนี้คือคือความคิดเจ้าเองบ่หรือว่าเพิ่นบอกมา
ความคิดเราเอง
อ่า
แม่นบ่ อ๋อ
แม่น
โดยโดยในเรื่องการปิดองค์ปิดใจนี่ก็เจ้าเป็นคนอยากปิดเองบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าคุยกัน
คุยกัน
คุยกันเนาะ ตกลงกัน อ
แม่น
เพิ่นบือกให้ปิดบ่หรือจั่งใด
ม
เพิ่นก็อยากให้ปิดแหน่
โอ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากแข่งกันกับไผ
้
โอ
อ๋อๆ
้
เพิ่นอยากให้ปิดเนาะก็นึกว่าเจ้าแบบว่าบริสุทธิ์ใจแล้วสิปิดใจให้เพิ่นคุยแต่กับเพิ่นแนวนี้หั้นนะ
โดย
เอ้าก็ถือว่าเจ้าก็มีความจั่งใดซื่อสัตย์บริสุทธิ์ใจต่อลาวแม่นบ่ เลาขอมาให้ปิดเจ้าก็ปิดให้
โดย โดย
อืม เอ้า มื้อหน้ามื้อในเนาะ อนาคตภาคหน้าสิเป็นแนวใดก็มาลุ้นอีกทีเนาะ อ่าว่า
โดยโดย
ว่าลาวสิร้อยบ่หรือว่าบ่ร้อยหั้นนะ <laughs> แต่ว่าทางเจ้านี่คือร้อยแม่นบ่
อืม
โดยโดย
อือๆ
ทางอันสาวผงนี่ร้อยเนาะ ทางหนุ่มเมกานี่ร้อยซาวบ่หรือร้อยห้าสิบบาท ก็ถ้าลุ้นไปนำกันนั่นล่ะเนาะ ก็สิได้รู้พี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดว่ามีงานมีงานเนาะอ่าสิริมงคลหรือว่างานแต่งเด้ ก็ต้องได้รู้ได้เห็นนำกัน แม่นบ่สาวผง
เราบ่รู้เรื่องนี้บ่เพราะว่ามันยังบ่แม่น มันยังบ่แม่นอันนั้นมันยังบ่ฮอดเวลา
เออ
ยังน้อยอยู่
เออยังน้อยอ่
ยังบ ยังบ่คิดเรื่องซี้
เออ
ยังบ่คิดบ่ กะว่าจักปีซะ คือ
กะว่าสาว
ซาว ตอนนี้เท่าใดสิบเก้าเนาะ
แม่น
เออ
อีกบ่กี่ปี
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิคิดแล้ว
เนาะ <laughs> เออ <coughs> เอ้า ก็ก็ถือว่า มื้อนี้ก็เป็นเป็นเป็นว่ามาถ่ายคลิปถ่ายทำเพิ่นเป็นมื้อสุดท้ายเนาะ แบบเพิ่นก็บ่ได้ปิดคลิปปิดใจก็อ่าได้ปิดคลิปปิดใจไปแล้วหั้นแหละทุกคนเลย อ่าหนุ่มโสดคนใดที่แบบเอ่อจับจองแบบเป้าหมายแบบว่าอยากได้คนนี้ไปเป็นคู่ก็อดแล้วทุกคนเลย อืมต้องทำใจไปก่อนแหละ อืมเพราะว่าเพิ่นมีหนุ่มใหญ่ไฟแรงมาปิดเรียบร้อยแล้วทุกคน อืม
โดย
อ้าวทางทีมงานเรามีหยังสิถามอีกบ่บัดนี้
ก็บ่มีหยังแล้วก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
ดีใจนำเพิ่นขอให้เพิ่นสมฮักสมหวังหั้นแหละสมดังความตั้งใจแล้วก็สมปรารถนาเนาะที่ว่าก็เว้าก็คุยกันไปแต่ว่าเว้าถึงเรื่องอนาคตก็ยังบ่มีไผรู้ดอกหั้นนะว่าสิเป็นเนื้อคู่เป็นอ่าสายแนนเราบ่หั้นนะคุยกันไปเนาะคบกันไปก่อน
โดย
ถ้ามันแม่นมันอาจสิแม่นเนาะสาวพงษ์เนาะเนาะ
โดย
โดย
เออเพราะว่าอยู่อเมริกาก็ต้องมาหาเจ้าหั้นนะอยู่ไสก็ตามแต่มันมันมันก็บ่ไกลดอก
คัน คันมันแม่นนำบ่
ถ้ามันแม่นหั้นนะเขาบินมาหาเจ้าเองดอก
<laughs> โดยโดยโดย
ก็บ่มีหยังแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
อืม
ก็สิได้จบคลิปเลยเนาะ
โดย
แม่นนั่นแหละมีแต่จบคลิปแล้วล่ะบัดนี้
ได้จบคลิปเลย ดีใจนำเพิ่นนั่นแหละ
โดยโดย
ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจตลอดมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่เนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพเข้มแข็งเนาะเอาสบายดีสบายดีสาวพงษ์
โดย โดย
สบายด
สบาย
สบายด
โดย
ี
สบายีดี